ได้คู่ป่วนแล้วครับ
น้องนะกตามหลังกัน้ได้เนาะ
โอ
เออนอนนอน ไปไปพาน้องมา พาน้องกลับเร็วพาน้องกลับเร็ว
มื้อนี้ก็แล้วเนาะ
แล้วแล้ว
ครับ
ครับ
มาไหมเนี่ย
เสร็จวันนี้ตัวนี้
อืม
จับเหลี่ยมพอมันมันหวานแล้วก็
จะมาเล่นบ้านยาจอยแล้วเนี่ย โอ้ยเมื่อยกว่าผสมปูนไหม
บ่ได้มาหลายมื้อโอ้ยแล้วเบิดละ สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยวนะครับ มาดูลุงศรีเพิ่มเติมงานรั้วนะครับ รวมทั้งหมดจักมื้อลุงศรีนี่
สิบเจ็ดมื้อมื้อนี้
สิบเจ็ดมื้อ
มันได้เติม
จักห้องเฮ้อรวมทั้งหมดนี่ รวมทั้งตัวนี้พร้อม
มันซาวสี่ห้อง
ยี่สิบสี่ห้อง ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด
สี่สิบแปดเมตร
สี่สิบแปดเมตรนะครับ เสานี่เทดิบนะครับคานก็เทดิบจับเหลี่ยมฉาบเรียบร้อย ด้านนี้นะครับ โอ้ไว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 เร็วมากเร็วมาก เร็วมากนะครับ สวยงามด้วยนะครับเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมคมเป็นคม
เบิ่งเออแต่แต่ปูนเข้มอีกแล้วปูนเข้มนะ โอ้โหนะ
ใครแต่น้ำไหลไฟสะดวก
ครับ ยอดเลย
อยากมาใจสิขาดสิเอ้ย เหตุงานนี่ได้ไหน
แม่นอยู่ ว่าง
เขา
ว่างมาทางเดียวว่างเลยมา
เขาบ่ไว้ใจเขาก็บ่จ้างนะคนจ้างนะเขาก็อันนั้น
ครับแม่นอยู่ครับ
ก็คือลุงศรีเฮ็ดอยู่นี่แหละเขา เขาไว้ใจเขาหักเขาแพงเขายังจ้าง
เอ้าคือไปอยู่ทางแล้วบ้านเนี่ย ลงมาได้ตี้บ้านนี้
งานด่วน
มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับด้านนี้ฉาบ
หลานก็ขอมาเห็ดน้ำอีกอยู่นี่ขอมาเห็ดน้ำ
รั้วบ้าน ฮะ
หลานวะขอมางานน้ำอีก
มืออื่นก็หลายคนดอกนั่น
เพิ่มเพิ่มอีกบ่เพิ่มอีกคน
วัน สองสามคนคนละ
สามหัว
สามคน
ครับที่จะ
เป็นเจ็ด
ไว้ขึ้นเนี่ย
ครับ มาสุปูนซ้อน ลุงไม่ ลุงไม่ ให้มาเห็ดน้ำ ขอเมื่อวานนี่เห็นน้ำเนี้ยมันนอนเปอยู่
เจ็บการคน
มาแล้ว
หลายคนเคยเขานั่ง ว่าง เล็กว่างเห็ดเล็กอย่างเดียว เล็กไม่ได้น้อยๆ
อืม
สั่งของมาล่ะสั่ง
มีกบพร้อมมาแล้ว
อืม
เออลงได้ให้จริงแล้ว
สั่งของมาเผื่อเลยมันบ่ได้
คนมาเพื่อเลย
มาหลายก็ กินเฮามันก็ บ่ไหวได้
มันนั่นแล้วมัน
นี่ลุงปานก็อยู่ฝั่งนี้นะครับนะ
ยำน้ำเดียวเลยนะ นั่น อ่ายำน้ำเดียวเลย
นี่คือเรียกว่าจับเสียมนะครับจับเสียมทำเป็นเหลี่ยม
บ่ได้ค่าแรงเลย
เพื่อไว้รอฉาบนะครับ
เดี๋ยวมือนี่ยำลุยน้ำเดียวแล้วมืดเป็นมืดนักนัก
แสดงว่าใส่เจาะฟุกแบบนี้แล้วนี่
ครับ
ที่ใส่ลวดหนามจับแม่มงสี
ครับ น้ำจับนิ่งนิ่งหุบหันเลย
แตก กระแทกแตกอยู่ที่แก้ไขไปแล้ว
โอ้ยมันเป็นอย่างดอก
ต้องต้องอันนั้น
นักอย่างนั้น
ต้องอัน
ฝั่งนี้ก็ พี่เดือนก็จะพิจารณาแบบ ไม่ได้เอาเปรียบนะครับคือฝั่งนี้ไม่จำเป็นต้องฉาบก็ได้แต่พี่เดือนฉาบให้สวยงามเลยนะครับ เนี่ยครับ บางบางที่เขาก็จะไม่ฉาบนะครับ แต่ฝั่งนี้พี่เดือนฉาบให้เลย ครับ ส่วนมากนี่เนาะ ถ้าถ้าสิเว้าเนาะการเฮ็ดหัวหรือกำแพงนี่ อัน คนใดที่ลงทุนเฮ็ดหัวปุ๊บนี่เนาะฝั่งฝั่งอีกตรงกันข้ามนี่เขาสิบ่ค่อยฉาบแม่นบ่
ครับ
เออแต่นี่พี่เดือนเราฉาบให้โอ้ก็สุดยอดแล้วเนาะ ถือว่าค่าแม่นอันเขาเฮ็ดหัวอ้อมนี่ปุ๊บนี่ สบายแล้วฝั่งนี้บ่ได้เฮ็ดแม่นบ่
ครับ
ทราบบ่ทราบก็ เรื่องของคุณแม่นบ่แต่ผมได้หัวน้ำคุณแม่นบ่ โอ้แสดงว่าทีมงานมาเพิ่มอีกสามเป็นเจ็ด แห่งสิเร็วกว่านี้แล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ครับ เพราะมันที่พวกเสาพวกอย่างมันที่บ่ได้จึ้งเลยครับมันที่ไปเรื่อยๆ
เพราะว่าอยากเร่งงานเพราะว่าอยากเร่งงานให้ เจ้เพื่อนเนี่ยนะครับมัน มัน
เดี๋ยวมันต่ำหน้าผล
หมูมามาสั่งมาเนี่ย
มันที่ลำบากพร้อม
กับเข้าหน้าฝนเริ่มมันช้าเกิน
มันช้าเกินต่ำหน้าผลลำบากทันทีเลยนะครับนั่นนี่
อืม
มันที่เหยียบไม่ใช่ก็บ่ได้เลยครับมันที่ย่อยบัด
มันเป็นเรื่องปกติดอก งานสนามเขาเอิ้น
มันบ่คือดินว่างอื่น
อืม นี่ก็คือด้านนอกฝั่งตรง ฝั่งตรงบ้านลุงศรีนะครับนี่นะ เพิ่นก็ฉาบให้เรียบร้อยโอ้ย
ปิดน้ำ
สวยงาม ตรงช่องที่มันว่างก็เป็นลวดหนามนะครับเป็นลวดหนาม เนี่ย ลุงศรีก็ได้ทำการเจาะเจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
วัดบนเหลี่ยมเนี่ย
นี่ครับเจาะรูไว้ใส่ลวดหนามเนาะลุงศรี
เบิดบ่
สรุปน้ำ
ใส่ลวดหนามกั้นไว้
ผมสิเอาอันน็อตซิ่งยิงเข้าไปหนีบเลยครับ
อืมครับ
อันนั้นมันมีหัวมีนั่นมันดีดีเลย
น็อตหัวแหวนนะแมันบ่
ผมสิบอก ครับ ผมฟังพุกๆแล้วก็น็อตซิ่งผมสิยิงเข้าไป
อืม ครับ
หนีบกับน้ำจับ หักกว่าโคตรเล็ก
สีนั่นแหละ
ถ้าแม่นว่า น็อตซิ่งมันก็ จะอันนั้นจะหน่อยนะ
เป็นไง
ถ้าซื้อแหวนนี่แปะนะนะบางตัวบางนะ ซื้อเป็นกิโลกิโลมาเลยลุงเสีย
ครับ
คันจืดจืดจืด
เบิดเบิดครับ
ฮะ
หลายเบิด หลาย
ซื้อแหวนอีแปะนะมา ฝั่งนี้เริ่มฉาบแล้วนะครับ
โอ้ทิศดูดิไล่หลังดูนะทิศเนาะ
โอ้ยสั่งให้หลังอย่างเดียว
ด่วนแท้ทิศ
อืม
ยังไงก็ให้มันจบวันนี้ คิดว่า ผมจะตกน้ำตกฟ้าลงกระดาษครับพอเลื่อมแล้วไปอยู่น้ำเด้อ
ลิ้นเอาเลย เนาะ
นี่ แบ่งกันเป็นหน้าที่หน้าที่ครับฝั่งนี้ก็จะ ฉาบฝั่งนั้นก็จับเสียมนะครับ ไม่ได้หาย ไม่หายใจเลยนะครับ ดูฝั่งสร้างซ่อนนะครับหน้าแดงหัวกระแดงอีกแล้วครับ เป็นเป็นฝ่ายมิกเนาะ สมปูนนะครับ
ยังดีที่คอไม่แดง
อ๋อม่วนม่วนทำงานแบบนี้นะม่วนครับมีแต่คนคนเป็นนะครับ เขาเรียกว่าทีมเวิร์กในการทำงานนะครับ คนละหน้าที่แบ่งกัน ใกล้จะเสร็จแล้วฝั่งนี้ ฝั่งละตีประมาณ ง่ายยากอ่ะ ยี่สิบมือเนาะ ลุงสีเนาะอันนี้ก็สิบเจ็ดสิบแปดมือก็พอดีเป๊ะ
เอาคนมาเพิ่มว่าว่าง ที่ให้มันอยู่ว่างสิ้นเดือนนี้ฝั่ง
ฝั่งนี้แมันวะ
ครับ
อ๋อได้อยู่มั้งครับ ได้อยู่ได้อยู่
พอเพิ่นสิเอารถมาดัน ปูนแล้วเขาอัดให้อยู่นะเพราะว่า ให้เพียงนะให้มันดินดินงาม
อืม ให้ดินเพียงให้ ระดับเสามันเขาก็สิง่ายขึ้นเนาะ
ครับ
นี่ก็อัปเดตนะครับรั้วนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วโดยทีมงาน ที่บ้านเขานี่แหละครับ ลุงศรี วันนี้เรียบร้อยเพิ่นเว้าครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ